ตอนนี้กูถามว่ามึงกับผัวได้ไหมกูสั่ง คือคำสั่งนะ แล้วถามปั๊บไปถามผัวด้วยมึงไปกี่ครั้งกูบอกให้มึงมาถึงบ้านไปถามตอนนี้มึงยังไม่ถามอีกใช่ปะตอนนั้นอยู่ดีมึงบอกว่ามึงไม่เปิดกล้อง วันนี้แหละตรงนี้กูก็ได้ กูอย่างนี้โคตรเจ็บเลย โคตรเจ็บเลย
ทำอย่างนี้เลย
มึงจะแจ้งตำรวจใช่ปะ งั้นกูไม่รอไม่กูไม่ไปวันนี้ เล่นไม่ พอเดียว สะใจกว่าเยอะ
ขอร้อง ที่ผ่านมารักเหรอ
ไม่จบแค่นี้ สิ่งนั้นคือสิ่งที่มึงต้องทำอยู่แล้ว มึงจะ อยู่ มึงจะจะอยู่
อยู่
มึงจะ
อยู่
อยู่
อยู่ค่ะ
ทำไหม
ทำ
บอกว่ากูไม่แจ้งความนะ มึงเอาความรู้สึกดีที่กูให้มึงไปไปย่ำยี เพราะฉะนั้น กูเคยบอกมึงก่อนแล้วนะ มึงรอดู แล้วอย่าไปไหนนะ
มันนั่นแหละ มันหันมามองอยู่ ใช่ ฮะ เฮ้ย ไม่ออกไปไปออกไปทำไม
ไอ้นั่นเขาเรียกตำรวจเขาเรียกตำรวจไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มันจะวนอยู่แถวนี้เดี๋ยววน
คุณผู้ชมครับกำลังเป็นประเด็นที่หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากภายหลังจากที่หญิงสาวรายหนึ่งครับเธอออกมาโพสต์ข้อความเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ออนไลน์ที่จุดเริ่มต้นมันมาจากการเล่นเกมออนไลน์สู่การสานสัมพันธ์และยกครัว ล่าสุดครับทีมงานรายการโหนกระแสได้มีการพูดคุยกับน้องเจ้าของโพสต์นะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายเล่าว่าตนรู้จักกับชายรายนี้ในเกมออนไลน์ตอนแรกก็คุยกันแบบเพื่อนแต่มีช่วงหนึ่งที่เธอนั้นเบื่อสามีจึงเล่นเกมมากขึ้นวันละสิบชั่วโมงทำให้ผูกพันกับชายคนนี้ถึงขั้นวิดีโอคอลคุยกันจนนานวันถึงขั้น sex phone ตนยอมรับว่าตนเป็นคนไม่ดีเพราะตนก็มีครอบครัวและลูกส่วนอีกฝ่ายก็มีครอบครัวเหมือนกันแต่ทำอย่างไรได้เมื่อมันรู้สึกดีไปแล้วจึงคุยกันเรื่อยมาประมาณหนึ่งปีครึ่งตลอดระยะเวลาฝ่ายชายสั่งให้ตนห้ามมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสามีเด็ดขาดแต่มีวันหนึ่งตนมีความสัมพันธ์กับสามีเขารู้และร้องไห้ขอให้ตนรับปากว่าจะไม่ทำอีกตนก็เชื่อและทำตามเพราะรักเขามากช่วงนั้นสามีตนก็รู้ว่าตนเปลี่ยนไปเคยเห็นแชทที่ตนคุยกับฝ่ายชายและรู้ว่าตนคบกับคนนี้สามีขอให้เลิกครอบครัวก็บอกให้ตนหยุดแต่ตนก็ไม่ฟังใครเลยยอมรับว่าหลงเขามากจนสามีทำใจและไม่ว่าอะไรตนอีกพอตนคบกับฝ่ายชายไปเรื่อยๆเขาก็ห่วงมากขึ้นแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เขาจะต้องรู้ทุกเรื่องในชีวิตของตนและสิ่งสำคัญคือเรื่องที่ตนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสามีหรือไม่เขาจะถามตนตลอดเขาสามารถดูกล้องวงจรปิดที่บ้านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะตนเป็นคนเอาทุกอย่างให้เขาเองทุกครั้งที่เขาสงสัยเขาจะสั่งให้ตนถามสามีต่อหน้ากล้องว่ามีความสัมพันธ์กันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ซึ่งตนก็เชื่อฟังและถามสามีตามที่เขาสั่งพอเขาได้รับคำตอบที่พึงพอใจเขาก็จะสบายใจเวลาที่ตนออกไปข้างนอกเขาก็จะดูกล้องในรถตอนแรกสามีตนไม่รู้ว่ามันถึงขั้นนี้แต่พอเกิดเรื่องตนก็สารภาพทุกอย่างสามีก็ไม่โกรธไม่ว่าอะไรเลยตนก็รู้สึกผิดประกอบกับอึดอัดที่ถูกฝ่ายชายคอยควบคุมชีวิตตลอดเวลาเริ่มรู้สึกไม่ไหวเพราะความสัมพันธ์นี้มันบีบจนตนหายใจไม่ออกจนต่อมาประมาณเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคมที่ผ่านมาตนเริ่มมีปัญหาทะเลาะกันทุกวันเขาก็บอกว่าผิดสัญญาไม่รักษาสัจจะจะตามมาทำร้ายยกครัวตลอดเวลาฝ่ายชายมักจะพูดดูถูกตนเสมอเขาไม่เคยโทษตัวเขาเองว่าเขาเป็นคนผิดแต่จะโทษว่าตนไม่ทำตามสัญญาที่บอกว่าจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตตนบอกเลิกเขาไปเมื่อวันที่ห้ามกราคมและตนบอกเขาว่าชอบถามมากใช่ไหมว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสามีเมื่อไหร่วันนี้จะทำให้ดูตนก็เรียกสามีมาและทำตามที่พูดซึ่งนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ฝ่ายชายแค้นตนมากหลังจากนั้นเขาก็เอาภาพลูกครอบครัวตนไปโพสต์ข่มขู่ตนอยากจบจึงเลือกที่จะเงียบกระทั่งวันเกิดเหตุตนไม่คิดว่าเขาจะขับรถจากกรุงเทพขึ้นมาหาตนที่เชียงใหม่เขามาจอดรถบีบแตรเรียกหน้าบ้านเอาเบอร์โทรคนอื่นโทรมาถามตนว่าเมื่อกี้คุณได้ยินเสียงแตรไหมผมมาเอาชีวิตคุณคุณต้องชดใช้ตนก็ถามว่าชดใช้อะไรเขาบอกว่าตนต้องไม่มีอะไรกับสามีตลอดชีวิตถ้าไม่ออกมาหาเขาจะไปทำครัว ตนจึงตัดสินใจออกไปเจอตอนแรกคิดว่าจะคุยรู้เรื่องสุดท้ายก็ไม่รู้เรื่องเขาต่อยกระจกรถจนแตกตนก็ขับรถหนีเขาก็ตามจี้ชนท้ายข่มขู่สารพัดซึ่งทำให้ตนรู้สึกหวาดกลัวอย่างมากและที่ตนออกมาร้องเรียนเพราะหวั่นว่าจะมาก่อเหตุอย่างที่เขาขู่จริงๆเพราะถ้าที่ตนรู้ประวัติฝ่ายชายก็ไม่ธรรมดาเบ่งว่าบ้านรวยเคยบอกด้วยว่าถึงไม่ทำงานทั้งชาติก็ไม่อดตายอย่างไรก็ตามครับภายหลังจากที่กลายเป็นประเด็นนะครับก็มีหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์มากมายเลยครับผู้ชมไม่ว่าจะเป็น บทเรียนชีวิตมีผัวแล้วไม่รู้จักพอได้ของดีเลยทีนี้อีกคอมเมนต์บอกว่าความคันเป็นเหตุไม่รู้จักพอก่อเองก็แก้เองครอบครัวไม่เกี่ยวเตือนแล้วไม่ฟังอีกคอมเมนต์บอกว่าสงสารสามีนางค่ะลูกแฝดสามขวบเองทำอะไรไม่มีหัวคิดเลยอีกคอมเมนต์บอกว่าหาเรื่องใส่ตัวเองชัดๆไม่อยากจะใช้คำพูดว่าสมน้ำหน้านะแต่เคสนี้เหมาะสมกับคำนี้จริงๆและอีกคอมเมนต์ครับบอกว่าอยากบอกน้องผู้หญิงให้เข้มแข็งไว้นะครับและก็อยากบอกผู้ชายนะครับเมียที่ดีคือเมียใหม่